สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อาริฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมและก็รับฟังรายการทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเป็นมารยาทที่เราจะต้องกล่าวอยู่เป็นประจำก็คือการอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณและก็สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้เป็นมารยาทเบื้องต้นที่ต้องฝึกให้เกิดความเคยชินนะครับเพราะว่าเวลาเราได้รับสิ่งใดก็ตามเนี่ยนะครับเราขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะ เพิ่มพูนแล้วก็ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดไปนั่นเองเพราะฉะนั้นในการพบเจอกันในแต่ละครั้งหรือว่าแม้กระทั่งการที่เรา ตื่นนอนขึ้นมาแม้กระทั่งการที่เราทำงานสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพยายามสร้างความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆท่านพี่น้องครับในการเป็นมนุษย์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเราทุกคนขึ้นมานะครับจากเพศชายและเพศหญิงอันนี้เป็นสัจธรรมที่ไม่ต้องฝืนนะครับแล้วก็ไม่มีใครหน้าไหนฝืนแน่นอนแม้ว่าในโลกปัจจุบันนั้นจะมีการพูดถึง การ แต่งงานในเพศเดียวกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่นอกจากฝืนธรรมชาติที่อัลลอฮ์วางแล้วเนี่ยมันยังแสดงถึงความตกต่ำของความเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ ท่านพี่น้องครับวันนี้หัวข้อหรือประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือพูดถึงความสูงส่งของมนุษย์แล้วกันนะครับก็คือหน้าที่และก็สิทธิหรือว่าบทบาทที่พึงจะต้องมีต่อกันนะครับก็ตั้งเป็นหัวข้อหรือเป็นประเด็นเอาไว้ก็คือว่าสิ่งที่ พึงจะต้องปฏิบัติต่อกัน นั่นหมายความว่าระหว่างสามีและภรรยานะฮะหรือว่าผู้ชายกับผู้หญิงนี่แหละครับที่ผ่านการแต่งงานแล้วนะครับที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาแล้วก็รู้ว่าจะต้องปฏิบัติยังไงเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่สมบูรณ์นะครับที่ดีนั่นเองเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยตกลงปรงใจจะแต่งงานกับอีกคนหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าคนหนึ่งแต่งงานกับอีกคนหนึ่งแปลว่าผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกันนะครับไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้ชายอันนั้นไม่เรียกว่าเป็นคนปกตินะครับเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันเป็นไปด้วยความปกตินะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายกับผู้หญิงที่แต่งงานกันถูกต้องตามหลักการศาสนาแน่นอนว่าเป้าหมายของการแต่งงานคือการอยู่ร่วมกันคือการใช้ชีวิตคู่คือการที่จะต้อง ดูแลซึ่งกันและกันเอาใจใส่กันแคร์กันแล้วก็ห่วงใยกันแต่แน่นอนว่าในเบื้องต้นนะครับมันก็จำเป็นที่จะต้องรู้ถึงฮุกูของมันก่อนนั่นหมายความว่าแต่ละคนก็จะต้องรู้ถึงฮักกุลหรือสิทธิของแต่ละคนที่พึงจะต้องได้รับนั่นหมายความว่าภรรยาก็จะต้องรู้ว่าตัวเองจะได้รับอะไร จากการที่เป็นภรรยาของคนคนหนึ่งสามีก็จะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับ สิ่งที่มันเป็นสิทธิที่พึงจะต้องได้รับจากภรรยานั่นหมายความว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างที่จะต้องเรียนรู้นั่นเองว่าเขาจะได้รับสิ่งใดเพราะฉะนั้นหัวข้อหรือเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับเราจึงบอกว่าพูดถึงเรื่องของสิทธิและหน้าที่ที่พึงมีต่อกันนั่นเอง เริ่มต้นที่ ด้านของภรรยาก่อนก็แล้วกันนะครับว่าฮุกุกของภรรยาเนี่ยนะครับพึงจะต้องได้รับจากสามีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาเรียกฮุกุกุซาวญะอะลาซาวจิฮา เป็นสิทธิหรือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องได้รับจากคนที่เป็นสามีเพราะนั้นภรรยาทั้งหลายเนี่ยนะครับเวลาเราจะแต่งงานกับใครเนี่ยทวงสิทธิ์เหล่านี้ของเรานะครับเป็นสิทธิ์ของเรานะฮะที่เราจะเป็นที่จะต้องรักษาเอาไว้แต่ถ้าจะไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในหลักการของศาสนาเนี่ยอย่างเรื่องของมหัดอย่างเงี้ยนะตามที่เรารับทราบจริงอยู่ว่าให้เรามีสิทธิ์ในการเรียกแต่ถ้าเราจะไม่เอาหรือเรียกเพียงเล็กน้อยหรือว่าเรียกมาแล้วคืนกลับไปให้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความสมัครใจของเราเองนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าอะไรบ้างที่เราพึงจะต้องได้รับจากการที่เราเป็นภรรยาของคนคนหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอิสลามให้ความเสมอภาคให้เกียรติให้สิทธิ์กับคนทุกคนนะครับ ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้แทบจะหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยเราจะเห็นว่าหลายคนที่ไปอยู่ด้วยกันโดยปราศจากการแต่งงานนะครับพูดง่ายๆเหมือนกินฟรีนั่นแหละครับนะตังไม่จ่าย แล้วก็ไม่มีการ ที่จะต้องดูแลเอาใจใส่อะไรกันทั้งสิ้นอันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันซึ่งแน่นอนอิสลามปฏิเสธสิ่งเหล่านี้อิสลามบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ของตัวเองและพึงจะต้องได้รับสิทธิ์ของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นภรรยาเองนะครับแต่งงานแล้ว ก็ควรที่จะต้องรู้ว่าตัวเองจะได้อะไรบ้างอ่ะมาดูนะครับในส่วนของภรรยาเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆก็เป็นเขาเรียกเป็นฮุกุกมาลียะกับฮุกุกกอยรุมาลียะฮุกุกมาลียะก็คือสิทธิในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าของที่สามารถจับต้องได้เอามาใช้ประโยชน์ได้เอามาใช้สอยได้เอามาเป็นประโยชน์กับตัวเราเองได้ซึ่งสิทธิด้านทรัพย์สินหรือด้านม้านเนี่ยด้านทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันก็แยกย่อยเป็นอัลมะฮรูนั่นเองมะฮัดนะครับที่บ้านเราชอบเรียกว่าสินสอดสินสอดแต่จริงๆแล้วสินสอดมันก็ยังไม่ตรงประเด็นสักทีเดียวนะครับเพราะสินสอดเนี่ยถ้าเราไปดูในความหมายภาษาไทยมันคือค่าน้ำนมนะก็คือค่าเลี้ยงดูแต่จริงๆแล้วอิสลามไม่มีค่าเลี้ยงดูนะครับอิสลามถือว่าลูกๆที่เกิดมาเนี่ยเป็นอามานะที่พ่อแม่จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาและที่สำคัญเนี่ยเขาคือผลผลิตที่จะส่งผลกับชีวิตของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แน่นอนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์เพราะนั้นตรงนี้เราไม่ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูนะครับแต่ว่าในภาษาอาหรับเขาใช้คำว่ามะฮรุนมะฮรุนเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับที่เรียกว่ามะฮัดมะฮัดนั่นแหละครับมะฮัดก็คือสิ่งที่ ภรรยาพึงจะต้องได้รับนะครับหรือเจ้าสาวพึงจะต้องได้รับจากเจ้าบ่าวหรือจากสามีนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่ เป็นมหัดเนี่ยมันก็ มีความจำเป็นนะครับที่ผู้ชายจะต้องจ่าย ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอาตุนนิซาอัซดุกอติฮินนะนิฮละ นะครับอันนี้เป็นอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้บอกว่าและพวกเจ้าทั้งหลายจงให้กับนาง ซึ่งมหัดของพวกนางด้วยความเต็มใจ นั่นหมายความว่าเมื่อจะแต่งงานกับผู้หญิงเนี่ยต้องเตรียมมหัดไว้ด้วย ในหะดีษของท่านนบีจึงบอกว่ามานิสตะตออามิงกุมุนบาอะตะฟันยะตะซาวัตนั่นก็หมายความว่าใครก็ตามที่มีความสามารถมีความพร้อมก็ให้ทำการแต่งงานความพร้อมก็มีได้หลายๆด้านความพร้อมในการ อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาความพร้อมในการเลี้ยงดูและที่สำคัญจะต้องมีในเรื่องของมหัดด้วยแต่มหัดเนี่ยก็อาจจะเป็นมหัดที่ได้รับการผ่อนปลนเอาไว้ก็ได้นั่นก็หมายความว่าอาจจะให้ทีเดียวหมดเลยก็ได้หรือทยอยให้ก็ได้นี่ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนั่นแหละครับระหว่างคนที่เป็นสามีกับภรรยา แล้วก็ให้รู้ไว้ว่ามหัดเนี่ยไม่ได้ มีการกำหนดตายตัวว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้เอาแล้วจะจ่ายกันยังไงล่ะ ก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับนั่นหมายความว่าคนที่เป็นผู้หญิงหรือเจ้าสาวเนี่ยหรือทางฝ่าย พ่อตาแม่ยายเนี่ยนะฮะดูให้ดีนะครับไม่ใช่ว่ามีคนจะมาสมัครเป็นลูกเขยจนก็จนนะแต่เขามีความพร้อมในเรื่องของศาสนามารยาทดีอะไรดีเรียกมหัสแพงเลยเขาก็ไม่มีความสามารถ เพราะฉะนั้น วิธีการเลือกเนี่ยที่นบีสอนเนี่ยนะครับนบีให้เลือกคนที่ศาสนาดีกับมารยาทดีนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ดูความเหมาะสมเอาเองแต่ถ้าหากว่าผู้ชายคนหนึ่งที่มาสู่ขอแล้วเขามีทรัพย์สินเงินทองเยอะอันนี้จะเรียกเยอะก็ไม่ว่ากันนะฮะไม่ควรเรียกน้อยด้วยนะครับถ้ามีเยอะนี่เรียกเยอะไม่เป็นไรแต่ถ้ามีน้อยก็ควรจะเรียกแต่น้อยนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะนำมาซึ่งความสงบสุขด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรียกแพงแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาสุดท้ายแล้วเวลาแต่งงานกันแล้วก็จะต้อง ไปหาใช้เขาอยู่ดีนั่นแหละชีวิตก็ลำบากอีกนะครับ เพราะนั้นเราคงไม่อยากเห็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเอาที่แน่ๆก็คือว่ามหัดเนี่ยเป็นสิทธิที่ผู้หญิงพึงจะต้องได้รับและคนที่เป็นผู้ชายจะต้องจ่ายเขานะครับอย่าเบี้ยวนะครับอย่าเบี้ยวนะจะต้องจ่ายเขาจะต้องให้เขาไปเพราะถือว่าเป็นหน้าที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาไม่ได้กำหนดเพราะฉะนั้นตรงนี้คือข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นจากความ สบายใจซึ่งกันและกันนะครับก็คือ ตกลงกันยังไงก็ตามนั้นแล้วก็ถ้าจะไม่ได้กล่าวไว้ในขณะที่ทำพิธีนิกาหรืออักดุนิกาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วควรจะตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ร่วมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับร่วมหลับนอนกันแล้ว คืนแรกร่วมหลับนอนกันแล้วแล้วก็เกิดหย่าร้างกันเนี่ยมหัดเอาคืนไม่ได้แล้วนะครับมหัดเนี่ยถือว่าเป็นของผู้หญิงเขาทั้งหมดเลยแต่ถ้าหากว่ามันเกิดการตอลากและเกิดการหย่าร้างก่อนการร่วมหลับนอนอย่างนี้เนี่ยเขาให้คืนได้แค่ครึ่งเดียวนะครับไปเอาคืนทั้งหมดไม่ได้นะ ไปอย่างละ10หรืออย่างละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเอาคืนได้แค่ครึ่งเดียวเพราะถือว่าไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมหลับนอนกับเขาก็ตามเพราะนั้นคิดให้ดีนะครับใครจะนิกากันใครจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อนิกาแล้วก็อย่าลืมนี่คืออีกหนึ่งหน้าที่ที่จะต้องจ่ายให้เขาก็คือเรื่องของมะฮัดประการต่อมาที่ผู้หญิงพึงจะต้องได้รับก็คือว่าอันนะฟะกอตุนั่นเองนะฟะกอก็คือค่าเลี้ยงดูแหละครับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันอันนี้หมายรวมถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยก็อีกแหละครับให้ตามความเหมาะสมนะครับให้ตามความเหมาะสมนั่นหมายความว่า คนที่เป็นพ่อบ้านแล้ววันนี้เรากลายเป็นพ่อบ้านแล้วกลายเป็นสามีแล้วเพราะแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ตามความเหมาะสมมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยนะครับเพราะอย่าลืมว่าไอ้ มีน้อยและให้มากเนี่ยจะเอาที่ไหนมาให้ ก็ต้องไปยืมเข้ามาอีกสุดท้ายก็เป็นหนี้อยู่นั่นเองและลำบากเวลาลำบากลำบากทั้งครอบครัวนะครับไม่ใช่ลำบากคนเดียวเพราะฉะนั้นคนที่เป็นภรรยาเองก็จะต้องรู้ปริมาณด้วยเหมือนกันนะครับรู้ถึงความเหมาะสมตรงนี้ด้วยเพราะอย่าลืมว่าไอ้วันที่แต่งงานกันเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละเขามีฐานะแค่ไหนนะฮะไม่ใช่ว่าไปคาดหวังเขาจะต้องเป็นเศรษฐีหรืออะไรก็ ที่มันสามารถให้ความอะไรนะให้ประโยชน์กับพวกเราได้ไม่ใช่นะครับก็ต้องดูความเหมาะสมเอาเองทีนี้ถ้าหากว่ามีมากไม่มีปัญหามีมากจ่ายมากไม่เป็นไร นะมีน้อยก็จ่ายแต่น้อยไม่เป็นไรนะครับเพราะอันนี้คือหลักการ ง่ายๆอยู่แล้วว่าถ้าเรามีเราก็ใช้แต่พอสมควรนะครับไอ้คนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยจะมากินน้อยๆเนี่ยหรือว่ามาซื้อของที่มันราคาถูกหน่อยกินเนี่ยมันก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมนักนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปทำตัวเหมือนคนจนไม่เป็นไรครับถ้ารวยทำตัวรวยไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาดีซะอีกคนจะได้เห็นแต่ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมว่าเราจะจนหรือเราจะรวยก็แล้วแต่เราต้องอยู่ในกรอบของศาสนาแค่นั้นเองนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าคนจนไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคนจนบางคนก็สุรุ่ยสุร่ายนะครับอย่ามาคิดว่าไอ้คนรวยอย่างเดียวที่เขาสุรุ่ยสุร่ายไม่นะครับเพราะบททดสอบมันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนทีนี้ถ้าหากว่า นะฟะกอไม่จ่ายเนี่ยคนที่เป็นภรรยาเนี่ยมีสิทธิ์เอาได้นะฮะแปลว่าเผลอเนี่ยหยิบมาได้เลยนะแต่ว่าเอาแต่เท่าที่ใช้งานที่จำเป็นนั่นเองเหมือนตัวอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็คือฮินดุนบินตุอุตบะซึ่งเป็นอิมรอตุอบีซุฟยานเป็นภรรยาของอบูซุฟยานนะครับ ได้มาหาท่านนบีและมาฟ้องนบีแหละครับบอกว่าอบูซุฟยานเนี่ยเป็นคนที่รอยุนุนชาฮีฮุน ลายุอตีนีมินันนะฟะกะมายักฟีนีวะยักฟีบุนัยยะ ก็คือ เอา จ่ายนะฟะกอเนี่ยไม่พอกับค่าใช้จ่ายของฉันค่าใช้จ่ายของลูกๆเนี่ยอิลลามาอาคอตุมินมาลิฮิบิกอยริอิลมิฮิอ้าวแล้วทำไงล่ะฉันก็เลยไปเอาเงินของเขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่อง ก็มาถามท่านนบีว่าฟะฮันอะลัยฟีซาลิกะมินจูนะ ถ้าอย่างเงี้ยบาปไหม บาปไหมซึ่งแน่นอนท่านนบีก็บอกว่าคูซีมินมาลิฮิบินมาอารูฟบิมายักฟีกิวะยักฟีบุนัยกีเอาบานีกีมุตตะฟะกุนอะลัย ก็หมายความว่า ถ้า จำเป็นขนาดนั้นเนี่ยไปเอามาได้เอาทรัพย์มาได้เอาเงินมาได้แต่เอามาใช้เท่าที่จำเป็นสำหรับเธอและตัวและก็ลูกของเธอแค่นั้นแปลว่ามากกว่านั้นไม่ได้สมมุติว่า ความจำเป็นมันอยู่ที่ประมาณสัก100 บาทนะ100 บาทในแต่ละวันเนี่ยเราเอามาได้ใน100 บาทไม่ใช่ไปเอามาเป็นพันเลยนะเอามา100ได้ถ้าเขาไม่ให้จริงๆแล้วมันต้องคุยกันก่อนต้องขอเขาก่อนต้องบอกเขาก่อนถ้ายังไม่ให้ยังดื้ออยู่ยังตระหนี่อยู่อย่างนี้เอามาได้นะฮะเราไม่เรียกว่าขโมยนะฮะไม่เรียกว่าขโมยเพราะถ้าขโมยเนี่ยบาปเราไม่เรียกว่าขโมยเราเรียกเอาสิทธิ์ที่เราควรจะได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าภรรยาเนี่ยมาฮัดได้แล้วนะฟะกอได้แล้วต่อมาอัสซุกนาก็คือที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่นะครับที่ พ่อบ้านทั้งหลายหรือสามีทั้งหลายจะต้องหาให้ฮะไอ้คำว่าที่อยู่อาศัยหมายความว่าจะเป็นบ้านเช่าจะเป็นห้องเช่าจะเป็นบ้านที่ปลูกเองบ้านอะไรก็แล้วแต่คือต้องมีที่อยู่ไม่ใช่พากันอยู่ใต้สะพานอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะจะต้องมีที่อยู่ที่มันเป็นหลักแหล่งเพราะอย่าลืมว่าไอ้วันที่จะแต่งงานมันต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับว่าวางแผนอนาคตว่าจะเอายังไงแต่งแล้วจะไปเช่าบ้านอยู่ที่ไหนก่อนไหมแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็รอจนกระทั่งมีความพร้อมแล้วก็ไปปลูกบ้านไปซื้อบ้านไปอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงรู้อย่างเดียวว่าจะมีเมียอย่างเดียวรู้อย่างเดียวว่าจะแต่งงานอย่างเดียวถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งเพราะอะไรยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ยังเตรียมความพร้อมไม่ได้ยังไม่มีความเป็นผู้นำพูดง่ายว่ายังไม่มีการจัดการชีวิตอย่างนี้อย่าพึ่งฮะถือศีลอดไปก่อนนะอิสลามมีทางออกให้นะครับถ้าหากว่าอยากจะแต่งงานเสียเหลือเกินเนี่ยแล้วไม่มีความพร้อมไปถือศีลอดครับมันจะได้ควบคุมเรื่องของชาฮวะไปด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องได้รับนะครับจากคนที่เป็นคนที่เป็นสามี ต่อมาก็คือว่า ทรัพย์สิทธิที่ไม่ใช่ทรัพย์สินละ อันนี้ในกรณีที่ มีภรรยาหลายคนนะสามีเรานี่มีภรรยาไม่ใช่เราคนเดียวละนะอาจจะมี2 คน3 คน4 คนได้แค่นั้นแหละครับเต็มพิกัดแล้ว ก็อันอัดลุบัยนัซซาวญาตจะต้องมีความเสมอภาคในระหว่างภรรยาซึ่งเราเรียกร้องจากเขาได้ เขาอยู่กับเราวันหนึ่ง เขาอยู่กับคนหนึ่งคนอีกคนหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาอยู่กับเราวันหนึ่งไปอยู่กับอีกคนหนึ่ง3 วันอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ละไม่ยุติธรรมหรือว่าซื้อของให้เราอย่างหนึ่งซื้อของให้คนนู้น2 อย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมนะครับหรือว่าตกลงกันให้ดีว่าใครความจำเป็นอยู่ตรงไหนคือทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความจำเป็นด้วยขึ้นอยู่กับการยอมด้วยของแต่ละฝ่ายแต่ที่แน่ๆอิสลามวางในเรื่องของอันอัดรูเอาไว้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของนัฟกอเรื่องของเสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ภรรยาแต่ละคนสามารถที่จะเรียกร้องจากคนที่เป็นสามีได้ในกรณีที่ เขามีภรรยาหลายคนนะครับประการต่อมาก็คือว่าฮุสนุนอัชรอปฏิบัติดีต่อกัน การปฏิบัติดีต่อกันซึ่งอันนี้เนี่ยโดยหลัก เขาเรียกหลักมนุษยธรรมใช่ไหมฮะหลักทั่วๆไปก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะว่าเวลาคนเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ฉันสามีภรรยาหรือเพื่อนๆอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีบทบาทที่จะต้องปฏิบัติต่อกันซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นทักษะชีวิตคู่ที่จะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันคุยกันเองนะครับแล้วก็พยายามปรับอย่างที่เขาบอกว่าวันที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยนะเราปฏิบัติตัวยังไงก็ได้จะกินยังไงก็ได้จะพูดอะไรก็ได้จะอะไรก็ได้หมดแต่วันนี้เรากลายเป็นครอบครัวเพราะนั้นจะพูดจะจาจะปฏิบัติอะไรมันต้องคำนึงถึงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งสามีและภรรยาก็จะต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเอาละก็เรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของความอ่อนโยนเรื่องของถ้าสามีเนี่ยควรจะต้องหาเขาเรียก หาวิธีการเอาใจภรรยาหน่อยนะครับนานๆซื้อฮะดียะหาฮะดียะมาให้สักหน่อยนึงตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แน่นอนว่าทุกคนชอบนะครับอย่าว่าแต่ผู้หญิงชอบผู้ชายก็ชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ว่าผู้หญิงอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของสิ่งเหล่านี้มากกว่าว่าอาชิรูฮุนนบินมารูฟและจงปฏิบัติได้อยู่ร่วมกับเพื่อนนางแต่โดยดีอันนี้เป็นคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็ประการอีกอย่างหนึ่งนะครับ อะดะมุนอิตรอบิซาวญะไม่มีการทำร้ายภรรยาอันนี้เนี่ยโดย ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับคำว่าทำร้ายเนี่ยหมายถึงการตบตีลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายเหมือนกับที่เราเห็นในสังคมเห็นไหมครับมีการฆ่ากันมีการทำร้ายกันมีการสารพัดอย่างนะมีเอาน้ำกรดไปสาดบ้างอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ซึ่งศาสนาเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาดถ้าไม่รักกันไม่ชอบกันแล้วไม่ต้องการจะอยู่ด้วยกันอย่าและก็ต่างคนต่างไปไม่มีปัญหาครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาฆ่าแกงกันไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำร้ายร่างกายกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ศาสนาวางแนวทางเอาไว้เอาละครับทีนี้มาดูบ้างว่าในส่วนของสามีเองที่พึงจะต้องได้รับจากคนที่เป็นภรรยาล่ะมีอะไรบ้างนะครับ ในประการแรกเลยนะครับวูญูบุตตออะจำเป็นที่ภรรยาจะต้องเชื่อฟังอย่าลืมนะครับวันที่ยังไม่ได้แต่งงานกันผู้ปกครองของเราก็คือของผู้หญิงเนี่ยคือพ่อเราเอาหลักๆเป็นพ่อก็แล้วกันนะอาจจะมีปู่มีอะไรก็แล้วแต่แต่วลีเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยคือพ่อแน่นอนวันนี้เนี่ยวลีเปลี่ยนมือแล้วนะครับเปลี่ยนมือจากคุณพ่อมาเป็นคุณสามีแล้วมาเป็นพ่อบ้านแล้วมาเป็นคนที่เราเลือกมาเป็นผู้นำแล้วเราต้องเชื่อฟังเขาแม้ว่าเราจะเห็นต่างก็คุยกันไม่เป็นไรแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเขาบอกจะเอาแบบนี้เราต้องยอมเพราะอะไรเพราะเขาคือผู้ปกครองเราแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าเขาเป็นผู้นำอาริยาลุกาวามูนาอะลานิซาบิมาฟัดลัลลอฮุบะดะฮุมอะลาบะดินอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่อัลลอฮ์ได้ให้อัลลอฮ์บอกว่าผู้ชายนั้น เข้มแข็งกว่าผู้หญิงด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้ให้ความประเสริฐกับบางคนเหนือกว่าบางคนนั่นหมายถึงว่าในเมื่อเราเลือกที่จะให้เขาเป็นผู้นำก็ให้เขานำเถอะครับไม่ต้องไปแข่งกันนำแล้วถ้าแข่งกันนำเดี๋ยวบ้านแตกนะฮะเรามีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะนะครับเขาถึงได้บอกว่าถ้าในบ้านเนี่ยถ้าเรื่องในบ้านให้ผู้หญิงจัดการไปให้แม่บ้านจัดการเลยจะแต่งบ้านยังไงจะทำอะไรยังไงเอาเลยให้เอาให้เต็มที่เลยแต่ถ้านอกบ้านหรือการตัดสินใจหลักๆที่มันมีผลกระทบกับโดยรวมต้องให้สามีเขาจัดการ นะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าอัลลอฮ์สร้างผู้ชายผู้หญิงมาในลักษณะที่ต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพจิตใจที่ผู้ชายจะหนักแน่นกว่าผู้หญิงนะครับไม่ต้องเถียงแล้วครับตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเราบอกแล้วว่าเราเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะครับประการต่อมาก็คือว่าตัมกีนุซาวจมินันอิสติมตาไม่ปฏิเสธสามีนะครับเว้นมีเหตุจำเป็นหมายความว่าอย่าลืมฮะเวลาอยู่ด้วยกันที่แต่งงานกันเนี่ยนะเรื่องของ การอยู่ร่วมกันก็คือเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่อาจจะต้องหาความสุขซึ่งกันและกันอันนี้เนี่ยก็ห้ามปฏิเสธเว้นแต่ว่าเรามีเหตุจริงๆเช่นเราไม่สบายเราป่วยเราไม่พร้อมเราอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะก็คุยกันให้รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะในหะดีษของท่านนบีบอกอย่างนี้อิดาดาอัรรอจุลุอิมรออะตะฮุอิลาฟิรอชีฟะอาบัตถ้าหากว่าสามีเนี่ย ชวนภรรยาไปที่เตียงแล้วปรากฏว่าภรรยาปฏิเสธฟะบาตะกัดบานะอะลัยฮะละอานัตฮันมาลาอิกะตุฮัตตาตุสบิฮะมุตตะฟะกุนอะลัยถ้าหากว่าสามีเขานอนไปในลักษณะที่เขาเองไม่พอใจเรานะครับ มาลาอิกะเองก็จะสาปแช่งเราด้วยจนกว่าจะเช้าซึ่งอันนี้ก็มันคงไม่ดีนักนะครับเอาคุยกันให้รู้เรื่องนะเรื่องแบบนี้มันไม่น่ามีปัญหานะฮะแล้วก็ประการต่อมาคืออาดาบุนอิสนีลิมัยยักรอฮุซาวติดุคูละฮูไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้าบ้านนั่นหมายความว่าเราไม่ใช่ว่าเอ้ยเราก็เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกันจะนั่นไม่ได้นะครับเคลียร์กับภรรยาสามีให้เรียบร้อยก่อนขออนุญาตเขาซะก่อนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเขาไม่อยู่ห้ามคนนอกเข้าบ้านโดยเด็ดขาดนะครับอาดามุนคุรุตมินันบายอิลลาบิอิซนิซาวจไม่ออกนอกบ้านโดยไม่ขออนุญาตอันนี้เนี่ยเป็นหลักการนะครับจะไม่ใช่อยากจะไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ใช่นะบอกกันสักหน่อยว่าขออนุญาตนะจะไปที่นั่นที่นี่นะไปกับเพื่อนอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง ปฏิบัตินะครับในฐานะที่เป็นภรรยาท่านพี่น้องครับด้วยกับเวลาที่จำกัดนะครับผมนำเสนอได้แค่นี้จริงๆนะสำหรับสิทธิของสามีก็ดีภรรยาก็ดีเอาไปปฏิบัตินะครับเพราะนี่คือหลักการศาสนาครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อาริฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม